สนับสนุนโดย น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ใหม่นีเวีย Luminous Skin Glow Serum รู้สึกผิวดู glow ใสขึ้น 3 มิติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ A-Pop Today ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บครับ วันนี้วันพฤหัสอยู่กับปอนสรันรักครับ
แล้วก็จอยสจีค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้มาเริ่มด้วยเรื่องราวดีๆนะฮะหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยนะครับทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยมีการจัดงานมหกรรมนิทรรศการผลิตภัณฑ์ฝีมือ ส่งกำลังใจให้กับพี่เสกนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมตัดสลับกันมาที่เรื่องราวของจักรวาลสีกากอล์ฟกันบ้างดีกว่าค่ะ
โอ้โห
ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนี้เนี่ยสร้างความอื้อฉาวให้กับวงการผ้าเหลือง
ครับ
แล้วก็ล่าสุดมีเหล่าคนวงการบันเทิงที่ออกมาแสดงความคิดเห็นอัปเดตสักนิดนึงละกันคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้เนี่ยเมื่อประมาณสัก 9 โมงเช้าทางด้านของปปป.ได้มีการคุมตัวทางด้านของนางสาววิลาวัณย์เอมสวัสดิ์หรือว่าสีกากอล์ฟนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของกร
จริงๆผมยังไหว้พระสงฆ์
นี่ฮะส่วนอีกหนึ่งเรื่องร้อนคุณผู้ชมฮะหลังจากล่าสุดนะครับพี่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับมีการโพสต์รูปรูปหนึ่งคุณจอยเป็นรูปที่พี่บิ๊กเนี่ยนะฮะอยู่ตรงบริเวณหน้าศาลอุทธรณ์
เนาะคือลูกผมอยู่กับใครผมก็อยากให้คนที่ดูแลลูกผมอะมีความสุขมากที่สุดเพราะถ้าเกิดลูกเราอยู่กับคนคนไหนแล้วเขามีความทุกข์หรือ กินไม่อิ่มนอนไม่หลับลูกเราก็ต้องรับผลกระทบตรงนั้นเนาะจริงๆแล้วก็ดีแล้วครับ
คุณผู้ชมมาอัปเดตกันหน่อยนะคะสำหรับก่อนหน้านี้ทางด้านของแม่นกน้อยอุไรพรที่ประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำที่เส้นภูเขาทองเมยวดีขณะที่เดินทางกลับจากงานที่อุบลราชธานีหลายคนก็เป็นห่วงแต่ว่าล่าสุดนี่ออกงานแล้ว
ครับ
ต้องแอบบอกนะว่าแม่ ค่ะก็ขอให้แม่นกน้อยอุไรพรหายไวๆนะคะแต่เท่าที่ดูก็คือแข็งแรงขึ้นเยอะแล้ว
แล้วก็เรื่องที่แม่เล่าเนี่ยหลายคนบอกก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้ามาตามมันต่อนะฮะกับเรื่องราวความปังของคนนี้นะครับคุณลำไยไหทองคำที่เรียกได้ว่าปังแล้วปังอยู่แล้วก็ปังต่อไปจริงๆล่าสุดเดือนนี้เห็นว่าคิวงานทะลุไปถึง65คิวแล้วโอ้โหเอาเวลาไหนพักผ่อนแล้วใช้ตังค์เนี่ยทันหรือเปล่าเรื่องราวยังไงตามมาต่อช่วงหน้าครับ
ค่ะ
ลักกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
เปลี่ยน เป็น
ดื่มดีโด
ดื่มมิโก้สู่จักรวาลฟูสตาร์รีบสแกนใต้ฝาลุ้นทองรวมมูลค่า 5,550,000 บาท รวยช่ำๆ happy ทุกวันถึง 31 ตุลาคม 2568
นุ่ม นุ่ม เข้มข้นเข้าเนื้อ รสดีเมนูพะโล้สูตรเข้มข้น เครื่องพะโล้มาครบ อร่อย หมูนุ่ม จบจึ้งที่ซองนี้
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
ให้พรุ่งนี้มีความหวัง
บ้านและสวนแฟร์มิดเยียจัดใหญ่จัดเต็ม เพื่อคนชอบช็อป ครบจบทุกหมวดที่บ้านและสวนแฟร์มิดเยียแล้วพบกันวันที่ 1-10 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
6 ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทย
อร่อยแซ่บกับแม่เหรียญแล้วลุ้นทองตลอดปี รวม 200 รางวัล มูลค่ากว่า 1,200,000 บาท ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ตัดฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญชนิดใดขนาดใดก็ได้ เขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ส่งมาที่ตู้ปน134ปนสภาษีเจริญกรุงเทพ 10160 ส่งรอบไหนลุ้นรางวัลรอบนั้น
จับฉลากครั้งที่ 3 วันที่ 25 กันยายน 2568 ประกาศรายชื่อผู้โชคดี วันที่ 30 กันยายน 2568 ในรายการตามอำเภอจาน Facebook ตามอำเภอจานและ Facebook แม่เหรียญค่ะ
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
กลับมากินด้วยกันนะ
โอเค โอเค กำลังกลับละ
ใครจะห้ามใจไหว อร่อยนัวด้วยผงชีสแซ่บ Chilli Cheese Pop 7 ชิ้น 39 บาท ถึง 23 กรกฎาคมนี้
ไม่สบายปะเนี่ย ตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
สมัครเลย
6 ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
สนับสนุนโดย ใหม่ไดกินสบายซีรีส์สบายงบ สบายใจไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
กลับมาอยู่กันต่อในเบรกที่ 2 ของ F-Pop Today ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บค่ะ
และช่วงนี้นะครับมาตามความปังของพี่ลำไยไหทองคำกันบ้างคุณจอยเชื่อไหมเดือนหนึ่งเนี่ยมี 30-31 วันใช่ไหมแต่ว่าเดือนล่าสุดเนี่ยคุณลำไยไหทองคำ
อะ แบบไม่ใช่แบบถามว่าจีบได้ไหมอะไรเงี้ยคือถ้าเราตอบว่าจีบได้มันเหมือนกับการรับรักไปแล้วปะแบบจีบได้ค่ะอะไรเงี้ย
นี่สรุปแล้วยังโสดนะก็คุยกันแบบพี่น้องแต่แฟนๆก็อาจจะฟินกันนิดนึงนะครับ
โอเคก็เดี๋ยวรอติดตามเรื่องของหัวใจกันต่อไปด้วยนะคะคุณผู้ชมมากันที่เรื่องราวของภาพยนตร์คายอ้อกันบ้างดีกว่าต้องบอกว่าสมกับการที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะนี่เลยสำหรับงาน gala premiere เปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ค่ะผลงาน ก็สามารถไปดูกันได้นะคะทุกโรงภาพยนตร์สำหรับภาพยนตร์เรื่องของคายอ้อไปอุดหนุนดูกันเยอะๆนะคะผลงานคนไทย
รีบจองตั๋วกันได้เลยนะ
ใช่
จะได้ไปดูกันเยอะๆครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ามาตามมันต่อนะฮะเรื่องราวของพี่บินนะครับหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวแล้วก็พี่ไทยเอกพันธ์ด้วยนะครับได้ร่วมกิจกรรมวิ่งการกุศลระดมทุนหารายได้สร้างบ้านสุขสุดท้าย2นะครับระยะทางกว่า600กิโลเมตรล่าสุดโปรเจกต์ผ่านไปด้วยดีที่สำคัญเห็นว่าได้น้องหมาน้องแมวกลับมาด้วยน่ารักขนาดไหนตามมาต่อช่วงหน้าครับ
ทิวลี่ทวินจัมโบ้อร่อยแบบนี้ต้องเหมาสองฟินเวอร์กับเวเฟอร์กรอบๆเคลือบช็อกโกแลตเข้มๆแพ็คใหม่ทิวลี่วันพีซ
งานเยอะถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่แต่ไม่ยุ่งยากไวไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบจบทุกเรื่องไฟฟ้า MEA e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
คู่เราหวานร้อย ส่วนคู่นี้หวาน 0% น้ำตาลใหม่เจเล่บิวตี้สูตรไม่มีน้ำตาลมี2รสลองเลย
ยังหาวิธีลดจุดดำอยู่อีกเหรอ ลองวิธีที่ดีที่สุดของย่า ใหม่ Nivea Super 10 ด้วยเทคโนโลยี Niac Glow Active ซึมสู่ผิวชั้นนอก ลึก 10 ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อฝังลึก รู้สึกผิวดูกระจ่างใสใน 5 วัน Nivea is for Skin
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
อยากกินไก่ทอด
ย่าทำเอง กว่าจะอร่อย ย่าลองนี่ขนมผงปรุงซองเหลือง มีเนื้อไก่2เท่า อร่อยถึงเนื้อ หอม อร่อยครบจบ ยิ่งกินยิ่งอร่อยเจนนี่ได้หมดขนอซองเหลือง
คู่เราหวานร้อย ส่วนคู่นี้หวาน 0% น้ำตาลใหม่เจเล่บิวตี้สูตรไม่มีน้ำตาลมี2รสลองเลย
ดีลแรง 9 วันเท่านั้น Power Buy Mega Sale มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าลดหนัก 19-27 กรกฎาคมนี้ โปรใหญ่ที่ไบเทคบางนา
ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ ฟันโอ ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วเหรอ เอนฟาโกรเจนทัลแคร์สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
happy
สูตรใหม่เอนฟาโกรเจนทัลแคร์
ผิวดูกระจ่างใสแค่ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไป ได้เวลาผลัดเซลล์ผิวเก่าแบบมีโปรแล้ว
ใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Exfoliant Peel ผสานสารทรงพลัง 15%ผ่านการทดสอบทางคลินิก จุดด่างดำดูจางลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Glycolic Bright Exfoliant Peel จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
สนับสนุนโดย ต่าง gen ต่างจอย แต่ซองนี้จอยได้ทุก gen เล 30 ปีเล จอยได้ทุก gen เล คอลเกตออปติกไวท์เพอร์เพิลยิ้มออร่าได้เต็มที่ คามิโลซานเอ็ม
อยู่กันต่อในช่วงเบรกสุดท้ายของ A-Pop Today ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บค่ะ
ในช่วงนี้นะครับมาตามเรื่องราวดีๆนะฮะของพี่ไทยเอกพันธ์และก็พี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับหลังจากที่ทั้งสองคนนี่เลยฮะคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมวิ่งการกุศล
อันตรายทั้งใดๆทั้งปวงเลย
คุณผู้ชมค่ะ มาพาคุณผู้ชมไปขึ้นยานพร้อมๆกันดีกว่า กับคอนเสิร์ตนี้เลย One Bangkok Present Jazz Me to the Moon Concert ค่ะ ครั้งแรกครั้งใหญ่นะคะ ของศิลปิน Star Travelers ทั้ง 4 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น The Toy V Violet Big D Gerard และ The Parkinson
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าศิลปินเนี่ย เบอร์ใหญ่จัดหนักจัดเต็มมากๆ ซึ่งรับประกันได้ว่าไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อนนะคะ เป็นการผสมผสานเสียงเพลงกับดนตรีแจ๊สอย่างลงตัว ทั้ง production แสงสีเสียงจัดเต็มแน่ ๆ ในวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้แล้ว ที่ One Bangkok Forum เราสองคนไปแน่นอน
แน่นอนครับไม่พลาด
แต่วันก่อนเห็นบอกว่าทีมข่าวอมรินทร์ทีวีของเราเดินทางไปเก็บภาพบรรยากาศการซ้อมของคอนเสิร์ตนี่เลยก็เจอพี่ๆวงเดอะพากินสันนะคะ พร้อมกับวงดนตรีแจ๊สที่มาซ้อมโชว์การบรรเลงเพลงแบบผสมผสานแบบเป็นเพลงแจ๊สยุคใหม่นะ เห็นบอกว่าใครที่ได้มาดูการซ้อมแบบเรียกน้ำย่อยเนี่ยต้องรีบจองบัตรแล้วนะเพราะว่าน่าไปมากจริงๆ นอกจากนี้เนี่ยยังได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่การนะคะ นักร้องนำวงเดอะพากินสันถึงการซ้อมในวันนี้ บอกว่าซ้อมแบบเข้มข้นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปขึ้นยานนะ อยากให้ทุกคนมาขึ้นยานไปพร้อมกัน ส่วนทางด้านของพี่เบียร์เป็นมือกลองของวงนะคะ ก็บอกว่ารับประกันเลยรอบนี้พิเศษกว่าทุกครั้งแน่นอนเป็นยังไงไปฟังพี่ๆทั้งสองคนดีกว่าค่ะ
ก็เตรียมมาครบถ้วนเหมือนกันนะครับ เพลงที่แบบเป็นค่อนข้างจะ big hit หน่อยสำหรับพวกเรานะก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันในเวอร์ชั่นที่พิเศษมากๆนะครับ ก็จะแบบมีกลิ่นแบบ soul แจ๊สผสมเข้ามานะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ หลายชีวิตมากนะคอนเสิร์ตเนี้ยไม่ใช่ว่าแบบทีม backup แค่แบบ4-5 คนเพิ่มเข้ามา นี่เป็นแบบเป็น big band เลย
ตื่นเต้นนะฮะ ใช้ได้เล่นไอออเคสตราอีกรอบหนึ่งเมื่อเราเคยเล่นไปแล้วสองรอบ แต่ว่ารอบนี้พิเศษกว่า
ใช่
เรา arrange เพลงแบบ
อันนี้แบบแจ๊สเลยแจ๊ส
เต็มๆเลยครับ ใช่
ตามคอนเซปต์ชื่องานเลยฮะฝากงานครั้งนี้นะครับOne Bangkok Present Jazz Me to the Moon นะครับ
วันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับ ซื้อบัตรได้อยู่เลยครับ ที่ไหนครับเบียร์
ที่เดอะคอนเสิร์ตครับผม
ครับผมเรามาเจอกันเยอะๆนะฮะพวกเราตั้งใจกันมากๆนะครับมีเวอร์ชั่นแบบพิเศษแน่นอนนะรับรองว่าเพราะไม่แพ้เวอร์ชันไหน
มาขึ้นยานแม่ไปพร้อมกันนะคะ วันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้ค่ะ
ส่วนวันอาทิตย์คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับรายการแม่เมาส์ยังไงไหนเล่าซินะครับเวลา บ่ายโมง 40 นาทีพร้อมพิธีกรขาเมาส์นะครับแม่อ้วนและก็3ตัวตึงครับที่วันอาทิตย์นี้จะพาคุณผู้ชมบุกบ้านสุดคลาสสิกของดีเจแมนครับแล้วก็จูงมือคุณแม่นะครับอย่างคุณป๋องพิมพ์แขนะครับร่วมวงเมาส์เผยทุกเรื่องราวที่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนนะครับกับช่วงเวลายากลำบากในชีวิตนะครับแล้วก็การเปิดเผยนะฮะถึงเส้นทางใหม่ที่พลิกชีวิตเคล็ดลับความศรัทธาของการเลิกอบายมุขถือศีลห้าอย่างเคร่งครัดจนสุดท้ายดึงดูดพลังบวกพร้อมงานเข้าแบบไม่พักเลยตอนนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับแม่เมาส์ยังไงไหนเล่าซิวันอาทิตย์นี้ครับเวลา บ่ายโมง 40 นาทีทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ครับ
ค่ะ ห้ามพลาดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ A-Pop Today ของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ วันนี้เราจะลาไปพร้อมกับภาพมินิคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกของพี่เสกโลโซที่ออกมาแสดงนอกเรือนจำนะคะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยมาในเพลงส้มซ่านอีกด้วย เป็นเพลงยอดฮิตนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันวันนี้ทั้งจอยและปอนขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ